ครับสวัสดีตอนเช้าอากาศเย็นเนาะครับ วันนี้ก็มายามบ่วงคือเก่าแล้วครับ นี่ครับผลงานของ หัวอาหารหมูหน่อยหัวอาหารไก่หน่อย ผสมข้าวสารข้าวเปลือกนะครับ มันมันจะตัวใหญ่ครับถือขาครับ นี่ถือข้อครับ ครับคลิปนี้ก็จบเพียงส่ำนี้นะครับมันๆครับ ขอบคุณครับ